รู้ไหมว่าชีวิตคนเรากับความเชื่อมักเป็นของคู่กันนะคะ หัวข้อที่คุยกันวันนี้ก็คือชื่อว่า ความเชื่อของคนที่ประสบความสำเร็จ ลองมาดูนะคะว่าเขาเชื่ออย่างไร
โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ในความเชื่อ เขาแบ่งออกเป็น ห้า ข้อนะคะ ที่คนประสบความสำเร็จ มักจะเชื่อเหมือนเหมือนกันค่ะ เป็นบทความของมีเดียมของคุณลิซโรเบอร์สันนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่าคุณทำได้ หรือคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็คิดถูกทั้งนั้นแหละค่ะ เฮนรี่ฟอร์ด ผู้ก่อตั้งบริษัท ฟอร์ดมอเตอร์นะคะ เราทุกคนนั้นมักจะมีความเชื่อหรือแนวคิดที่เรายึดหลักไว้ดำเนินชีวิต หรือยึดไว้ใช้ในการทำงานต่างๆ แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่า คนที่สำเร็จนั้นมักจะมีความเชื่อหรือแนวคิดที่พวกเขายึดถือปฏิบัติเหมือนเหมือนกัน ซึ่งถ้าไม่ใช่ความบังเอิญ มันก็คงเป็นความลับของความสำเร็จก็เป็นได้ใช่ไหมคะ เรามาดูนะคะว่าบทความที่เขานำความเชื่อเหล่านี้ที่คนประสบความสำเร็จนั้นยึดถือมาแบ่งปันให้เราทุกๆคน เรานำไปปรับใช้ดูนะคะ ไม่แน่นะ สักวันเราจะประสบความสำเร็จเหมือนกับคนที่สำเร็จก็เป็นได้นะคะ เรามาดูความเชื่อห้าข้อที่คนประสบความสำเร็จเขาเชื่อเหมือนเหมือนกันนะคะ หนึ่ง อดีตของฉันไม่ได้กำหนดอนาคตของฉัน อย่าปล่อยให้อดีตของเรามาฉุดรั้งเราไว้ ไม่ให้เราเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่เลยนะคะ อดีตมันผ่านมาแล้ว เราแค่เก็บมาเป็นบทเรียนสะท้อนปัจจุบันของเราต่อไปได้นะคะ สอง ในเมื่อคนอื่นนั้นทำได้ แล้วทำไมล่ะ เราจะทำไม่ได้เวลาที่เห็นคนประสบความสำเร็จให้มองชีวิตเขาและเรียนรู้จากเขานะคะ และดูซิว่าเราทำตามได้ไหม การทำตามไม่ใช่การก๊อปปี้นะคะ เพียงแค่เราดูต้นฉบับว่าเขาทำอย่างไร และมาปรับใช้ให้เข้ากับตัวเราเองค่ะ สาม ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอนะคะ ดังนั้นเมื่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดี หรือไม่เป็นที่ดังดังใจที่เราวางเอาไว้ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็จงจดจำไว้ และเรียนรู้ให้เป็นบทเรียนของชีวิตค่ะ สี่ เราไม่ได้เก่งไปหมดทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราเรียนรู้ได้ทุกอย่างค่ะ ไม่มีอะไรนะคะ ที่มนุษย์จะทำไม่ได้ หากเราเรียนรู้ ฝึกฝน และอาจไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิด แต่เราฝึกฝนได้ค่ะ การเรียนรู้ การฝึกฝนในช่วงแรกอาจจะเกิดข้อผิดพลาด นำข้อผิดพลาดนั้นมาเป็นการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีๆต่อไปได้นะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ห้า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการผจญภัยต่างหาก หรือจะเปรียบกับการเดินทางก็ได้นะคะ ชีวิตที่เอาแต่จะแข่งขัน เป็นชีวิตที่กดดันค่ะ และเป็นชีวิตที่เครียดมากนะคะ ชีวิตมันคือการค่อยๆเติบโต ในจังหวะของเราเองค่ะ แต่ละคนจะมีการเติบโตทุกคนนะคะ แต่จังหวะของการเติบโตแตกต่างกันค่ะ ให้ดูตัวเองเป็นสำคัญนะคะ นี่คือเรื่องราวที่มาประสบความสำเร็จของคนประสบความเขาเชื่อกันนะคะ หวังว่าอาจจะนำแนวคิดนี้มาปรับใช้กับเราได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast